กราบสวัสดีชาวชอบสปอยทั้งหลาย วันนี้เรามาสปอยหนังเรื่อง The Invisible Man มนุษย์ล่องหน เป็นเรื่องราวของซิซิเลีย หญิงสาวบ้านๆที่ตัดสินใจหนีจากความสัมพันธ์อันเลวร้ายของแฟนจอมโหดและขี้บงการ ผ่านพ้นไปไม่นานซิซิเลียพบว่าแฟนของเธอตายกระทันหัน พร้อมกับมอบมรดกให้กับเธอหลายล้านดอลลาร์ ตามด้วยเรื่องราวประหลาดมากมายหลังจากการตายของแฟนเธอ ซิซิเลียเริ่มคิดแล้วว่าเธอกำลังถูกตามล่าโดยแฟนเก่าของเธอที่กลายเป็นมนุษย์ล่องหน เปิดมาฉากแรกนางเอกของเรื่องซิซิเลียนางก็ตื่นขึ้นมาเช็คสภาพของเอเดรียนผัวของนางว่าหลับแล้วหรือยังจากการที่นางเอายากล่อมประสาทให้ผัวนางกินหลังจากนั้นก็เริ่มวางแผนการซิซิเลียเดินไปหยิบกระเป๋าที่ซ่อนเอาไว้ในตู้แล้วนางก็บิดกล้องวงจรปิดบิดไปหาผัวของนางเพื่อดูลาดเลาว่าผัวของนางจะตื่นหรือยังแล้วนางก็เดินผ่านไปห้องห้องหนึ่งซึ่งมีพวกการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆนานาของเอเดรียนซิซิเลียก็มุ่งหน้าไปปิดระบบกล้องวงจรปิดทั้งบ้านเหลือแค่ห้องของเอเดรียนจากนั้นนางก็เหลือบเห็นเครื่องบางอย่างที่รู้สึกว่ามันแปลกๆว่านางก็ไม่สนใจแล้วรีบวิ่งหนีไปพอมาถึงโรงจอดรถนางก็เจอกับน้องหมาของนางนางก็พยายามไม่ให้น้องหมาของนางเห่าแต่ตูดของน้องหมาก็ดันไปชนกับรถยนต์ทำให้สัญญาณเตือนภัยการขโมยดังขึ้นนางรีบวิ่งหนีปีนข้ามรั้วอันสูงชันแล้วหลังจากนั้นนางก็วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งเข้าป่าสนไปแล้วก็ทะลุออกมาสู่กลางถนนซิซิเลียนัดเอมิลี่ที่เป็นน้องสาวเอาไว้เมื่อเอมิลี่มาถึงนางก็รีบขึ้นรถไปแต่ตอนนั้นนางเผลอทำยากล่อมประสาทตกถนนไปน้องก็ถามนางว่าวิ่งหนีอะไรมาซิซิเลียก็บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังและจู่ๆเอเดรียนก็พุ่งมาชนที่รถต่อยกระจกแตกกระชากคอเสื้อของซิซิเลียแต่เอมิลี่รีบออกรถจนเอเดรียนตามไม่ทันหลังจากนี้ผมขอพูดชื่อซิซิเลียเป็นคำว่าซีนะครับเพราะรู้สึกว่าพูดซิซิเลียแล้วแม่งลิ้นพันกันตัดภาพมาที่ซีนางพักอาศัยชั่วคราวอยู่ที่บ้านเจมเพื่อนของนางเจมบอกว่าให้นางออกไปข้างนอกบ้างแต่นางก็กล้าๆกลัวๆเมื่อนางออกไปขณะที่ตัวเองกำลังหยิบซองจดหมายก็พบชายคนหนึ่งวิ่งผ่านถนนมาแล้วนางก็หลอนคิดว่าคนนั้นคือเอเดรียนแล้วนางก็รีบวิ่งเข้าบ้านกลับไปเอมิลี่เข้ามาหาพี่สาวของนางแล้วก็เอาข่าวมาบอกว่าเอเดรียนได้ฆ่าตัวตายส่วนซีก็ตกใจกับข่าวแล้วก็เล่าว่านางเจออะไรมาบ้างซีก็บอกว่าเอเดรียนคิดอยากจะมีลูกแล้วถ้าทั้งคู่มีลูกด้วยกันลูกนี่แหละทำให้ตัวเองติดพันธะและไม่กล้าออกมาจากเอเดรียนแต่นางก็แก้วิธีนั้นด้วยการแอบกินยาคุมตัดภาพมาที่ซีเอากองจดหมายให้เจมส์เจมส์ก็หยิบดูทีละซองจนไปเจอกับซองของซี และบอกว่านี่เป็นจดหมายของนางนางก็เปิดจดหมายมาและมันคือจดหมายมรดกที่ผัวนางทิ้งเอาไว้จำนวนมากตัดฉากมาที่ซีและเอมิลี่มาเซ็นรับมรดกโดยมีพี่ชายของเอเดรียนซึ่งเป็นทนายความให้เมื่อกลับมาที่บ้านซีก็ได้เซอร์ไพรส์บางอย่างกับซิดนีย์ลูกสาวของเจมส์นั่นก็คือค่าเล่าเรียนที่ซีจะส่งค่าเล่าเรียนให้ทั้งเจมส์และซิดนีย์ต่างดีใจและฉลองกันหลังจากนั้นซีก็มาจัดห้องของนางแล้วนางก็สงสัยว่าเหมือนมีบางอย่างอยู่ในห้องแต่นางก็ไม่คิดว่ามีอะไรหรอกตัดภาพมาที่ซีและเจมส์กำลังคุยอย่างสนุกสนานในห้องครัวเจมส์ก็ฝากบอกซีว่าให้ไปปลุกซิดนีย์ทีซีที่ทำอาหารอยู่ก็ไปตามนั้นในระหว่างนั้นไฟในกระทะก็เริ่มลุกขึ้นมาเหมือนมีคนไปเร่งไฟซิดนีย์กับซีก็รีบวิ่งมาช่วยดับไฟตัดภาพมาตอนกลางคืนซีกำลังเล่นโน้ตบุ๊กอยู่แล้วรู้สึกแปลกๆจึงเดินออกไปเปิดไฟดูแต่ก็ไม่เจอกับอะไร แล้วก็ไปเช็คที่หน้าบ้านแล้วก็ไม่เจอใครอีก นางก็เลยไปนอนกับซิดนีย์ทันใดนั้นผ้าห่มที่ทั้งคู่ห่มอยู่ก็ถูกดึงไปปลายเตียง นางก็ตื่นขึ้นมาแล้วมองไปรอบๆ แล้วก็ลุกขึ้นมา เห็นผ้าห่มหล่นมาอยู่ปลายเตียงซะแล้ว นางก็ลงไปหยิบผ้าห่ม แต่ก็ไม่รู้ติดอะไร นางหันมาดูพบว่ามีรอยเท้าเหยียบผ้าห่มอยู่ แล้วมันก็ค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ นางก็ตะโกนเรียกเจมส์เมื่อเจมส์เข้ามาก็ไม่พบกับอะไร เจมส์ก็บอกให้นางใจเย็นๆ แล้วให้พักผ่อนเพื่อเตรียมพร้อมกับสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้ ในระหว่างที่สัมภาษณ์งาน ซีก็เกิดอาการวูบและล้มลงไป และได้รับการรักษา เมื่อนางกลับมาถึงบ้าน ในระหว่างอาบน้ำนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามา ซึ่งเป็นคุณหมอที่แจ้งผลตรวจเลือด ว่าสาเหตุที่นางวูบไป เพราะว่านางกินยากล่อมประสาทมากเกินไป นางเดินกลับมาที่ห้องน้ำพร้อมกับสงสัย แล้วก็เหลือบไปเห็นยากล่อมประสาทที่นางเคยใช้กับเอเดรียน มันวางอยู่บนอ่างล้างหน้า และที่ทำให้ซีมั่นใจว่าคืออันเดียวกันที่ใช้กับเอเดรียน ก็คือตัวยานั้นเปื้อนเลือด ซีตัดสินใจบอกพี่ชายเอเดรียนโดยมีเจมส์ไปเป็นเพื่อนกับนาง นางพยายามบอกว่าเอเดรียนยังไม่ตาย และยังมีวิธีทำให้ตัวเองล่องหนได้ แต่อีกฝ่ายก็ตอบกลับมาว่าซีนั่นหลอนไปเอง พร้อมกับยื่นซองหลักฐานการตายของเอเดรียนให้ดู จากนั้นซีก็ไปหาเอมิลี่ แต่โดนเอมิลี่เข้าใจผิดว่านางส่งอีเมลมากล่าวหานู่นนี่ โดยที่ซีนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วนางก็โดนน้องสาวตัวเองปิดประตูใส่หน้าดังปัง ซีกลับมาบ้านแล้วเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีเมล และพบว่ามีการส่งข้อความไปด่าเอมิลี่โดยที่นางไม่ได้ทำอะไรเลย นางรู้สึกเสียใจที่นางไม่ได้เป็นคนทำแต่กลับต้องโดนอะไรแบบนี้ ซิดนีย์เข้ามาปลอบใจซี และในระหว่างนั้นทั้งคู่กำลังออกไปข้างนอก แล้วจู่ๆก็มีแรงอัดไปที่หน้าของซิดนีย์เต็มๆทำให้ซิดนีย์ล้มลง ซีเข้าไปถามอาการซิดนีย์ด้วยความเป็นห่วง แต่ซิดนีย์เข้าใจผิดว่าซีเป็นคนทำแล้วเรียกเจมมา ซีพยายามอธิบายแต่เจมไม่เชื่อและพาลูกออกไป ซีมองไปรอบๆ แล้วคว้าถุงกาแฟมาละเลงให้เต็มพื้น แล้วนางก็หลบอยู่ริมห้องและตัดพ้ออยู่สักพัก นางก็หยิบโทรศัพท์โทรหาเอเดรียน
น้องก็ถามนางว่าวิ่งหนีอะไรมา
แล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอยู่บนเพดาน นางจึงได้ปีนขึ้นไป เปิดห้องใต้หลังคา แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรอีกครั้ง แล้วเจอกับโทรศัพท์จริงๆ ซีเปิดโทรศัพท์เครื่องนั้นดูพบว่ามีภาพของตัวเองนอนอยู่ แล้วก็มีเสียงกรอกแกลกทำให้นางหันไปดู นางมองลงไปข้างล่าง แล้วตัดสินใจหยิบสีเข้าไปสาด และพบว่ามีบางอย่างอยู่ตรงหน้าเธอ เธอตกใจแล้วก็รีบลงมา นางหยิบมีดที่ตกที่พื้น เพื่อเอามาป้องกันตัว แล้วเดินตามรอยหยดสี แล้วเจออ่างล้างจานที่เปิดทิ้งเอาไว้ แล้วก็มีสีเลอะเต็มไปหมด หลังจากนั้นตัวนางก็ลอยขึ้นเหมือนมีคนมาบีบคอ แล้วก็โดนเหวี่ยงกระเด็นไปทั่วห้อง นางพยายามสู้ แต่โดยที่นางมองไม่เห็น มันจึงสู้ได้ยาก นางก็เอาจานปาทุ่มใส่ จนหลุดออกมาได้ ซีก็โทรหาอูเบอร์หรือแกร็บบ้านเรานั่นแหละ มุ่งหน้าไปที่บ้านเอเดรียน แล้วไปเจอกับน้องหมาของนาง ซีเดินไปเจอกับเครื่องบางอย่าง แล้วก็ไปกดปุ่มอะไรเข้า ชุดล่องหนก็เลยปรากฏขึ้นมา หมาของนางก็เห่าอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนมีใครกำลังเข้ามา ซีจึงตัดสินใจรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องตู้เสื้อผ้า แล้วก็วิ่งออกไปชนกับอะไรบางอย่างจนล้มลงไป ซีกลับไปที่แกร็บแล้วนั่งรถออกไป แล้วโทรนัดเอมิลี่มาเจอกันที่ร้านอาหาร เอมิลี่ยังไม่หายโกรธเรื่องอีเมล แต่ก็ยอมมาแหละซีพยายามเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ทันไร มีดบนโต๊ะอาหารก็ลอยขึ้นมาปาดคอเอมิลี่ แล้วก็เสียบไว้ที่มือของซีทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดว่านางเป็นคนฆ่าน้องสาวตัวเองซีถูกจับกุมมาโรงพยาบาลบ้าและถูกสอบสวน แล้วนางก็รู้ว่าตัวเองท้องอยู่ พี่ชายของเอเดรียนก็มาหานางเพื่อให้นางเซ็นยกเลิกการรับมรดก พี่ชายก็แอบพูดเบาๆว่า ถ้าอยากให้เรื่องมันจบๆไป ก็กลับไปอยู่กับเอเดรียน และมีลูกกับเขาซะ เมื่อซีกลับมาห้อง นางพยายามกรีดข้อมือตัวเอง แต่ก็ถูกชายล่องหนดึงแขนเอาไว้ จังหวะนั่นแหละ นางก็เลยใช้มีดของตัวเองแทงเข้าไปที่ชายล่องหนเต็มๆ นางพยายามหนีออกมา แต่ก็โดนเจ้าหน้าที่คุมตัวเอาไว้ แต่เจ้าหน้าที่ก็ถูกชายล่องหนฆ่าจนหมด ซีพยายามวิ่งตามชายล่องหนไป ซีออกล่าท่ามกลางฝนตกหนัก แต่ชายล่องหนนั้นก็เข้ามาบีบคอและขู่ว่าจะฆ่าซิดนีย์ แล้วชายล่องหนก็หายไป ซีก็ไปขโมยรถคนแถวนั้น และขับรถออกไป พร้อมโทรกระบอกเจมส์ให้รีบมา ตัดภาพมาที่บ้านเจมส์ซิดนีย์กำลังนอนอยู่ และรู้สึกว่ามีใครกำลังเข้ามา แล้วหยิบสเปรย์พริกไทยในกระเป๋าออกมาแล้วฉีดใส่ แล้วเธอก็วิ่งหนีออกมา แต่ก็ถูกดึงล้มไปกองกับพื้น เจมส์มาถึง เจมส์ก็วิ่งไปหาลูก แต่ก็ถูกชายล่องหนอัดซะเละเลย ซีเข้ามาถึงก็เอาถังดับเพลิงฉีดไปที่ชายล่องหน เมื่อซีเห็นร่าง ก็ทำการยิงมันซ้ำๆจนมันตาย ซีตัดสินใจเปิดชุดออกมาว่าคือใคร และพบว่าคนนั้นคือพี่ชายของเอเดรียน ในวันต่อมา เจมส์บอกให้หน่วยสวัสดไปค้นบ้านของเอเดรียน และพบว่าเจอเอเดรียนในชั้นใต้ดิน และไม่ได้ตายอย่างที่เป็นข่าว ซีตกใจแล้วก็บอกว่านี่เป็นแผนการของเอเดรียนทั้งหมด จนมาถึงฉากสุดท้าย เอเดรียนนัดดินเนอร์กับซี ซีก็บอกให้เอเดรียนสารภาพความจริงมาซะ แต่เอเดรียนปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ ซีรู้สึกแย่จนร้องไห้ เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำในระหว่างนั้นเจมส์ที่มาส่งซีแล้วนั่งรออยู่ในรถ ก็ดักฟังเสียงไปด้วย จู่ๆเอเดรียนก็ตัวเก่ง หยิบมีดขึ้นมาปาดคอตัวเองตาย เฉยเลย ซีออกมาจากห้องน้ำแล้วก็กรีดร้องแล้วโทรหาโรงพยาบาลทันที เจมส์ได้ยินดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้ามา แล้วเจอกับซีนางก็บอกว่าเอเดรียนฆ่าตัวตายกล้องในบ้านสามารถเป็นหลักฐานได้ แล้วในจังหวะนั้นเจมส์ก็เหลือบไปเห็นชุดล่องหนในกระเป๋าของซีแล้วเรื่องก็จบไปแบบให้เราคิดต่อ เรื่องนี้เอาจริงๆนะ ผมโคตรชอบเลย ชอบในการตีความมนุษย์ล่องหนแบบใหม่ที่ไม่ใช่พลังวิเศษแต่เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แทน และมันก็อ้างอิงแบบที่ว่ามันสามารถเป็นไปได้ด้วยนะ รวมไปถึงเรื่องนี้แม่งโคตรปั่นประสาทคนดูเลย มันกดดัน มันแอบกลัว แล้วมันก็ระแวงไปหมดจริงๆ The Invisible Man ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.1 คะแนน แล้วก็ได้คะแนนจากเว็บมะเขือเน่าไปถึง 91 คะแนน คะแนนโคตรโหด นักวิจารณ์หลายๆ คนต่างให้การยอมรับ และบอกว่าหนังเรื่องนี้มันดีจริงๆ หากชอบสปอยของเรา ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และตอนนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย จบจบเจ็บคอ